อ่าสวัสดีครับสวัสดีครับอ่าสวัสดีกันเช่นเคยนะครับกับเรื่องหมูหมู Channel นะครับอ่าเข้ามาแล้วก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับอ่าเมื่อรอคลอดนะครับมาถึงเวลาแล้วนะครับพอดีคลอดเสร็จแล้วนะครับเพิ่งเสร็จหมาดๆนะครับตอนนี้ก็ช่วงประมาณสักอ่าสี่โมงเย็นได้นะครับก็เริ่มคลอดตั้งแต่อ่าสายๆนะครับเก้าโมงสิบโมงนะครับก็จบอยู่ที่สิบสามชีวิตนะครับสิบสามตัวนะครับก็ยังไม่มีลบนะครับอาจจะมีลบบ้างในช่วงหลังจากนี้ก็มีหรือเปล่าเดี๋ยวค่อยมาลุ้นกันนะครับอ่าก็ลุ้นเหนื่อยหน่อยนะครับเหนื่อยทั้งแม่หมูแล้วก็คนทำคลอดเลยนะครับอ่า คนที่ทำเองกับมือลงเองกับมืออย่างเราก็รู้ๆกันอยู่นะครับก็ถึงแม้จะเหนื่อยกายนะครับแต่ก็สบายใจนะครับเมื่อแม่หมูเราคลอดแล้วนะครับตัวนี้นะครับเป็นแม่หมูสองสายจากฟาร์มไทยเดนมาร์กนะครับผสมดูร็อกนะครับลูกออกมาสิบสามชีวิตนะครับตัวนี้เป็นท้องสองนะครับท้องแรกนะครับ เป็นการแท้งทั้งหมดนะครับเป็นการแท้งตายก่อนกำหนดคลอดอยู่ประมาณสัก สามสี่ วันนะครับหลังจากนั้นผมก็ได้ทำการรักษานะครับด้วยการ รักษามดลูกนะครับแล้วก็ลงวัคซีนพาโวให้นะครับแล้วผมจะ ก็มาถึงวันนี้นะครับเป็นการรอนะครับมาดูผลลัพธ์ว่าการลงวัคซีนพาโวไวรัสแล้วนะครับ ลูกจะ ออกมาตายหรือมีการแท้งอีกหรือเปล่านะครับก็ผลลัพธ์ที่อย่างที่เห็นนะครับไม่มีการสูญเสียสักตัวนะครับ ก็ได้สิบสามชีวิตครบนะครับ นะครับการทำคลอดก็ไม่ได้ทำสาธิตให้ดูนะครับเพราะว่าอยู่คนเดียวนะครับอาอาจจะเป็นสองคนบางเวลาบ้างแต่ว่าช่วยกันทำคลอดก็เลยไม่ได้มีเวลาในการตั้งกล้องให้ทำให้ดูนะครับอ่าก็จะมาสนทนากันคร่าวๆคร่าวๆนะครับว่า เราทำคลอดกันอย่างไรบ้างในช่วงเวลาที่ ทำคลอดมีการให้ยาใดๆไหมนะครับก็จะมาสนทนากันให้ฟังนะครับช่วงตัวนี้ก็ได้ทีหลังนะครับช่วงหลังเพื่อนก็ต้องรอให้การ เดินการ อยู่ของเขาได้แข็งแรงสักหน่อยนะครับถึงจะปล่อยเข้าไปหาแม่นะครับแม่ตอนนี้ก็ยังเหนื่อยอยู่นะครับยังไม่ให้ลูกเข้าเต้านะครับเราก็ต้องพยายาม ปกป้องลูกนะครับปกจากแม่นะครับที่อาจจะล้มทับหรือ ออกไม่ทันจากบริเวณใต้ท้องนะครับเราก็ต้องดูในช่วงนี้ อ่าเป็น ยาวๆไปเลยนะครับอาจจะถึงหัวค่ำเลยนะครับจนกว่าแม่จะให้นมแบบ ให้นมนอนให้นมแบบยาวๆนะครับอาอาจจะถึงเป็นการผ่านแบบไว้ใจได้นะครับช่วงนี้อาจจะลุกบ่อยหน่อยนะครับเพราะว่ายังเครียดนะครับยังเครียดจากการคลอดนะครับอาจจะอยากไปให้ลูกเข้าเต้าสักเท่าไหร่นะครับอาจจะเหนื่อยด้วยนะครับ ช่วงเวลาคลอดนะครับเราก็ต้องเตรียมนะครับไม่ว่าจะเป็นผ้าเศษนะครับผ้าเศษสะอาดนะครับเพื่อเอาไว้ เช็ดเลือดเช็ดคราบต่างๆนะครับในการ นะครับในการที่เราทำคลอดอยู่ช่วงนั้นนะครับเรา ก็ต้องเช็ดให้สะอาดนะครับล้วงปากล้วงคอนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับต้องทำไปตามกันเลยคือ เป็นการมัดสะดือตัดนะครับตัดหางด้วยตัดฟันด้วยนะครับทำควบคู่นะครับแล้วก็หนึ่งสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะครับก็ต้องเป็นการปั๊มปากนะครับด้วยยาปั๊มปากนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมเปิดให้อ่าก็เป็นยาปั๊มปากตัวนี้นะครับขาดไม่ได้นะครับคือตัวนี้คือใช้แรกเกิดนะครับแล้วก็ใช้อีกครั้งหนึ่งก็เมื่อ วันฉีดธาตุเหล็กนะครับวันที่น้องๆได้ครบสามวันเต็มนะครับก็จะใช้อีกหนึ่งครั้งในการปั๊มปากนะครับก็เพื่อป้องกันนะครับ โรคที่เกี่ยวกับระบบทางเดินอาหารนะครับเป็นระบบไมโครพลาสมาต่างๆนะครับ เราก็ต้องป้องกันไว้ดีกว่าที่จะมาแก้กันทีหลังนะครับแต่ไม่ใช่ว่าฉีดปั๊มแล้วนะครับอาจจะไม่เป็นเลยก็เป็นไปไม่ได้นะครับก็ต้องมี สิ่งที่อาจจะเกิดขึ้น ที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นได้ตามทีหลังได้นะครับก็ไม่ว่ากันนะครับเนาะก็เป็นการแนะนำนะครับ แม่หมูก็เหนื่อยนะครับคนทำก็เหนื่อยนะครับแต่ก็สบายใจนะครับเมื่อแม่หมูคลอดออกมาแล้วนะครับเพราะว่าตัวนี้ที่ผมว่าไปนะครับลุ้นลุ้นแทบตายตั้งแต่วันแรกจนวันสุดท้ายนะครับซึ่งตัวนี้ผมก็ได้ทำการ ฉีดลูทาไลท์ก่อนครบกำหนดหนดหนึ่งวันก็เมื่อวานนะครับเป็นวันที่หนึ่งร้อยสิบห้า อ่าหนึ่งร้อยสิบสามนะครับ ก็ฉีดเพื่อให้ครบให้คลอดตรงกำหนดนะครับเพื่อป้องกันนะครับการสูญเสีย ลูกในครรภ์ที่เกิดเหตุซึ่งที่เราคาดคิดไม่ได้นะครับว่าในท้องลูกอาจจะเกิดปัญหาตายอย่างครั้งที่แล้วนะครับซึ่งเรา สันนิษฐานสาเหตุกันไม่ได้นะครับเมื่อว่าครั้งที่แล้วมัน แท้งมันตายเพราะสิ่งใดเราก็ต้องจำเป็นต้องให้หมูคลอดตามกำหนดนะครับหรือว่าคลอดให้ไวที่สุดหลังจากที่ครรภ์สมบูรณ์แล้วอยู่ในช่วงหนึ่งร้อยสิบวันขึ้นไป นะครับ ผมก็ได้ฉีดลูทาไลท์ไปแล้วก็รอรอจนกว่าจะครบ สิบสองชั่วโมงก็พอดีเลยนะครับก็อยู่ในช่วงระยะเวลาสิบสองชั่วโมงหลังจากฉีดลูทาไลท์ไปนะครับก็คลอดออกมานะครับ มีชีวิตรอดทุกตัวนะครับไม่มีลบนะครับครั้งนี้นะครับก็เป็นถือว่าเป็น ผลลัพธ์ที่ดีนะครับไม่ว่าตัวเองจะลงพาโวไวรัสไปแล้วนะครับก็รอผลลัพธ์ครั้งนี้นะครับรอดูว่าจะได้ผลหรือไม่ก็ได้ผลนะครับ ในการรักษาต่างๆในช่วงที่เขาแท้งนะครับก็ถือว่าผ่านทุกอย่างนะครับผ่านเกณฑ์ทุกอย่างนะครับผ่านแม้กระทั่งการรักษาแม่หมูเองนะครับการให้ยาการลงวัคซีนนะครับถือว่าฉบับนี้ผ่านนะครับ ก็นะครับก็หลังจากนี้ก็จะทำคอนเทนต์น้องๆนะครับแล้วก็ อย่าลืมนะครับอย่าลืมยาหลังคลอดนะครับยาหลังคลอด ทุกตัวนะครับสำคัญนะครับจะต้องอย่างน้อยๆมี ทำซ้ำ สองถึงสามครั้งนะครับก็มียาตัวใดบ้างนะครับก็หนึ่งเลยลดไข้นะครับอะม็อกซี่ นะครับสองตัวนี้คือตัวสำคัญนะครับแล้วก็ครั้ง ประมาณหมูคลอดได้สัก หกเจ็ด ตัวนะครับเราก็ต้อง ให้ออกซิโทซินนะครับอย่างที่ทุกคนเคยทราบเคยรู้มานะครับให้ออกซิโทซินเพื่ออะไรนะครับก็เพื่อนะครับ ต้องการให้มดลูกบีบรัดนะครับขับสิ่งต่างๆขับลูกที่เหลือขับ น้ำคาวปลาขับน้องขับรกนะครับออกมาให้หมดแล้วก็ป้องกันการตกเลือดนะครับแล้วก็เป็นการกระตุ้นน้ำนมอย่างดีนะครับออกซิโทซินคือยา เขาเรียกว่ายา เกี่ยวกับการคลอดนะครับโดยเฉพาะตัวนี้คือขาดไม่ได้เลยขาดหนึ่งข้อห้ามขาดออกซิโทซินและอะม็อกซี่โอเอเด็ดขาดนะครับตัวนี้เป็นยาสำคัญเช่นกัน นะครับก็ต้องทำให้วิตามินคาโตซานด้วยนะครับในช่วงเวลาคลอดยังไม่เสร็จให้ได้เลยนะครับส่วนยาลดไข้กับอะม็อกซี่ก็ฉีดหลังคลอดได้นะครับแต่วิตามินคาโตซานให้เลยนะครับช่วงหมูกำลังคลอดนะครับเพื่อว่า เสริมสร้างวิตามินนะครับแล้วก็กระตุ้นการช่วยให้มีน้ำนมมากขึ้นด้วยนะครับตัวนี้นะครับ วันนี้ลมแรงนะครับหมูได้แบบนี้ก็ให้หาฟางหรือว่าหากระสอบป่านนะครับมาสร้างความอบอุ่นนะครับให้ไฟกกนะครับเพิ่มไฟกกเดี๋ยวจะเพิ่มนะครับ ให้ไฟตัวนี้ให้ไฟอุณหภูมิที่สูงหน่อยนะครับเพราะว่า ลมแรงนะครับกลัวลูกหมูหนาวเย็นนะครับเราก็ต้องเพิ่มไฟนะครับหมูยังเครียดนะครับแม่หมูยังเครียดยังไม่ให้ลูกเข้า เข้าใกล้เลยนะครับ อ่าก็นี่นะครับก็พามาชมนะครับพามาชม วันนี้พาชมนะครับพอดีทำคลอดหมูเสร็จนะครับเสร็จใหม่ๆเลยนะครับอ่าพอดี น้ำคาวปลาหรือว่า รกต่างๆเพิ่งออกเสร็จนะครับอ่าแม่หมูก็ยังเครียดอยู่นะครับเข้ามาก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับทั้งสองช่องทางนะครับอ่านะครับก็ อี พี นี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับเอาไว้ติดตามคอนเทนต์ต่างๆนะครับที่ทุกคนอยากทราบอยากรู้ก็คอมเมนต์เข้ามานะครับคอมเมนต์เข้ามาว่าอยากให้ผมทำคอนเทนต์เรื่องใดนะครับกับแม่กับลูกอย่างไงนะครับก็คอมเมนต์เข้ามานะครับติชมเข้ามานะครับคลิปใดที่ อาอาจจะ พูดประการใดผิดพลาดไปก็ขออภัยด้วยนะครับติเตือนเข้ามาด้วยนะครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับที่เข้ามา ถาโถมเข้ามานะครับที่ อาจจะตอบช้าบ้างเร็วบ้างนะครับ ไม่ว่ากันที่ก็ต้องขออภัยนะครับ สายใดที่โทรเข้ามาในวันนี้นะครับ ยุ่งอยู่เลยไม่ได้ทำเลย ไม่ได้รับเลยนะครับอ่าก็เลยต้องขออภัยด้วยนะครับ ติดต่อกันเข้ามาทีหลังได้นะครับ ช่วงนี้ก็วุ่นๆหน่อยนะครับ หมูรอคลอดก็มีอีกนะครับ อ่ะสำหรับคลิปนี้ อี พี นี้ก็ฝากกันไว้เพียงแค่นี้นะครับ พบกันใน อี พี หน้านะครับ อ่า ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ